เรื่องต่อไปค่ะแฟนๆ F1 รอฟังอยู่หรือเปล่าคะเรื่องนี้เนี่ยไปดิฉันเองเนี่ยก็เป็นครั้งที่2ค่ะที่ได้มีโอกาสไปดู F1 นะคะครั้งแรกเคยไปดูที่สิงคโปร์แต่ว่านานมากแล้วค่ะแล้วก็พอเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ได้ศึกษาว่า จะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นบ้างนะคะกับประเทศไทยการทำ F1 เนี่ยคนที่เป็นแฟนๆเนี่ยรู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันคือหนึ่งใน man-made destination นะคะเป็นเรื่องของ tourist ว่าเรามี sand sun sea มีทะเลมีอะไรที่เป็นของธรรมชาติมีอยู่แล้วแต่เราไม่มี man-made destination ให้คนต่างชาติรู้สึกว่ามาเพื่อทำสิ่งนี้อย่างตัวที่เขาใช้พวก stand นั่งพวกอะไรเขาพับมาเลยนะคะพับมาจากประเทศอื่นๆแล้วก็มากางในประเทศนั้นมีการตั้งของกล้องสื่อเนี่ยเขาตั้งกันจริงจังกลางน้ำจอใหญ่เพราะต้องเห็นทุก360องศา คือการจัดตั้งการติดตั้งเนี่ยมัน Amazing มากค่ะท่านผู้ชมคือเราไม่เคยเห็นแบบนี้เลยว่ามันยิ่งใหญ่มากแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศเราอ่ะ มันจะพัฒนา perception พัฒนามุมมองหรือพัฒนา skill ของคนไทยไปอีกก้าวกระโดดเลย แค่มีงานนี้มาจัดอะค่ะดิฉันมองเห็นเป็นภาพเลยว่าโอ้โหถ้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยไปคุยกับเขาด้วยนะคะว่าอ๋อ you ยกทีมของ you เนี่ยไปทุกประเทศเนี่ยแล้วคนไทยจะได้มีโอกาสเข้าไปช่วยใน F1 บ้างไหมในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของ การทำงานในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากมายเขาบอกว่ามีแน่นอนเพราะทุกที่เขาก็ต้องใช้คน local เช่นกันเขาไม่สามารถแบกทุกคนไปทั่วโลกได้ใช่ไหมคะการจ้างงานก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงสั้นหรือช่วงยาวอาจจะเพิ่มโอกาสให้คนไทยที่ว่าไปสมัครงานกับเขาเลยก็ได้หรือ แค่งานช่วงสั้นๆนั้นก็ได้แล้วก็แน่นอนว่ามันจะเป็น destination ใหม่ๆที่ใครที่ไม่เคยมาฝั่งนี้เลย ก็อยากจะมาค่ะเพราะว่า F1 เนี่ยมีคนดูทั่วโลกเนี่ยเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆจริงแล้วเนี่ย Formula 1นี่คือตัวท็อปนะที่เขาแข่งรถกันจริงๆแล้วมี Formula 2 Formula 3 ด้วยนะคะก็คือเป็นค่อยๆค่อยๆเริ่มจากมือสมัครเล่นแรกๆขึ้นไปเนี่ยเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆวันที่ไปที่โมนาโคเนี่ยมีโอกาสเจอน้องคนไทยนะคะซึ่งตอนนี้ เป็นนักแข่งอยู่ที่ Formula 3 เขาก็พูดเลยว่าความใฝ่ฝันของเขาอ่ะเขาก็อยากสุดท้ายอยากไปเป็นนักแข่งของ Formula 1 นี่แหละค่ะมันก็จะเป็นการสามารถ สร้างความหวังนะคะให้เด็กไทยได้รู้สึกว่าการแข่งรถเนี่ยมันไม่ไกลเกินไปสำหรับเขาแล้วก็ดิฉันได้มีโอกาสได้ไปลองนั่งรถดูนะคะของคุณอเล็กซ์ซึ่งเขาก็ภูมิใจเขาก็ติดธงไทยว่าเขาเนี่ยเป็นคนไทยมีเชื้อสายไทยนะก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยเหมือนคนไทยเลยนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดภาษาไทยแต่ว่าน่ารักมากๆนะคะก็ให้ดิฉันไปดูรถของเขาค่ะแล้วก็อาจจะลำบากนิดนึงนะคะเขาสูงมากแล้วก็รถเนี่ยปรับตามความยาวของคนแข่งนะคะดิฉันก็เข้าไปก็ ไม่ถึงนะคะ ขาไม่ถึงที่เหยียบนะคะมันไกลมากแล้วก็เห็นว่าโอ้โหมันใช้ความสามารถแค่ไหนเนี่ยที่ จอในรถอะค่ะแคบแค่เนี้ย แล้วเห็นกั้นอย่างเงี้ยเขาขับได้ยังไงในความเร็วขนาดนั้นนะคะรู้สึกว่าเก่งมากแล้วก็ต้องใช้การฝึกฝนอย่างมากใช้ความอดทนอย่างมากแล้วการสร้าง F1 เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้คนที่มีความชอบในเรื่องนี้นะคะเข้ามารวมตัวกันแล้วการท่องเที่ยวจะเกิดขึ้นอย่างไร แค่1วันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อจะ ดู F1 เนี่ยค่ะ 100,000 คน3วันประมาณ 300,000 คนโรงแรมบุ๊กเต็มแน่นอนร้านอาหารเต็มแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางรถไฟฟ้าแท็กซี่ทุกอย่างเต็มทุกช่องทางแน่นอนนะคะที่สำคัญนะคะไม่ใช่แค่กรุงเทพเขาก็มีจังหวัดข้างๆอีกที่อยากไปหรือว่า International Airport ของเราทุกที่มันเป็นโอกาสที่เพิ่มขึ้นทั้งประเทศจริงๆค่ะอย่างที่บอกว่าแค่คนจะเข้ามาดูเนี่ย100,000 คนต่อวันนะคะแล้วการแข่งขันหรือการเตรียมเนี่ยมันมี3วันแต่อาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์เนี่ยคนก็จะเริ่มเข้ามาแล้วเข้ามาเตรียมตัวเขาไม่ได้มาวันแค่3วันนี้แน่นอนเขาต้องมาก่อนล่วงหน้ายิ่งทีมงานที่บอกว่าเมื่อกี้ทำอยู่ 2-3 อาทิตย์เขาก็ต้องมาก่อนล่วงหน้าอีกอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้เกิด High Season อีกช่วงหนึ่งเลยเขาเรียกว่าเป็นความหวังนะคะตอนนี้มี24ประเทศเท่านั้นนะคะที่จัดงานของ F1 แล้วในเอเชียของเราเนี่ยมีแค่ 3-4 ประเทศเท่านั้นเองนะคะแล้วเราจะเป็นหนึ่งในนั้น เปอร์เซ็นต์สูงนะคะที่จะเป็นหนึ่งในนั้นอันนี้ก็รอจริงๆค่ะก็อยากให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้คนไทยเนี่ยได้รู้จักกีฬาประเภทนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะก็รอลุ้นกันค่ะ